อุปสันโตสุขังเสติ ซึ่งแปลความหมายว่าผู้สงบใจได้ย่อมนอนเป็นสุขนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ คือพระราชปีชาญาณมุนีหลอมมหาวิริโย ปริยัติธรรม 7 ประโยค เจ้าอาวาสวัดบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ตำแหน่งทางการปกครองเป็นเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญฝ่ายมหานิกายนะครับ ภายในวัดมีวิหารหลวงปู่ขาวอนารโย พระราชปีชาญาณมุนีท่านเกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2487 ที่ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2508 ปีพ.ศ. 2524 สอบได้ปริยัติธรรม 7 ประโยค ปีพ.ศ. 2545 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ปีพ.ศ. 2549 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชปีชาญาณมุนี ณอุจจาวจังปันทิตาทัสยันติ ซึ่งแปลความหมายว่าบัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลงเมื่อผิดหวังและสมหวังนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระพุทธไสยาสน์ สวยงามมากครับเพื่อนๆ ด้านนี้จะเป็นพระพุทธรูป โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ